มาในส่วนของ อย. นะครับ อย. อย. ก็คือคณะกรรมการอาหารและยานะครับ นี่เขาอนุมัติขยายอายุกลุ่มฉีดวัคซีนเด็กตั้งแต่ 6 ขวบนะครับ ฉีดซิโนแวค ส่วนกลุ่มอายุ 3-5 ยังไม่ไฟเขียวนะครับ ที่ผู้ได้รับอนุญาตส่งข้อมูลเติมเพื่อพิจารณานะครับ โดยเฉพาะนายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้มนะครับ ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ได้เปิดเผยนะครับ <coughs> ขออย่าเพลง กรรมการผู้เชี่ยวชาญได้พิจารณาขยายขอบเขตการใช้วัคซีนสำหรับ 6 ปีขึ้นไปนะครับ โดยไม่ต้องมีการปรับขนาดยาของวัคซีนซิโนแวคนะครับ ซึ่งนำเข้าโดยองค์การเภสัชกรรม แล้วก็วัคซีนซิโนฟาร์มนะครับ นำเข้าโดยบริษัทไบโอจีนีเทคนะครับ ปัจจุบันวัคซีนทั้งสองชนิดได้รับอนุญาตให้ใช้ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับนะ โดยผู้รับอนุญาตก็คือองค์การเภสัชกรรม แล้วก็บริษัทไบโอจีนีเทคนะครับ มาขอขยายอายุในช่วง 3 ถึง 17 ปี อันนี้กรรมการผู้เชี่ยวชาญได้พิจารณาถึงคุณภาพ และก็ประสิทธิภาพ และก็ความปลอดภัยแล้ว จึงได้อนุมัติขยายกลุ่มอายุกลุ่มผู้ใช้ตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป ทั้งนี้ อย. ได้รับแจ้งให้ผู้รับอนุญาตทั้งสองรายนะครับ ส่งข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อพิจารณาขยายในกลุ่มอายุ 3 ถึง 5 ปีต่อไปนะครับนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวัคซีนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการขยายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เด็กๆ นักเรียนก็อยู่ในช่วงของการเปิดเรียนนะครับ ทีนี้พอเปิดเรียนก็มีการฉีดวัคซีนนะครับ ของเด็กอายุที่ต่ำลงมานะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยง เพราะไปโรงเรียนนะครับนะ ไปเจอคน ไปเจอเพื่อน ไปเจอครูอะไรแบบนี้นะครับ ในโรงเรียน